เมื่อนาฬิกาชีวิตเดินทางมาถึงกึ่งหนึ่งของชีวิตจงกล้าที่จะทิ้งสี่สิ่งนี้หนึ่งสังคมที่อยู่ไปก็เสียเวลาสองคนที่ไม่รักคุณสามญาติที่ดูแคลนคุณสี่เพื่อนจอมปลอม จำไว้เถิดว่าคุณไม่เคยขาดพล่องในสิ่งใดหากแต่ขาดแลนก็แต่ความกล้าในการที่จะเริ่มต้นใหม่เท่านั้น